สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 34 ลบ5บวก1ลบ5เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 22บวก3ลบ5ลบ5เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 40ลบ5ลบ5ลบ5เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 54บวก9ลบ5บวก3เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 91ลบ5ลบ5บวก9เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 18ลบ5บวก2ลบ5เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 64ลบ5ลบ5บวก2เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 33ลบ5ลบ5บวก4เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 12ลบ5ลบ5บวก3เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 28บวก3ลบ5ลบ5เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 25 ข้อที่ 2 ตอบ 15 ข้อที่ 3 ตอบ 25 ข้อที่ 4 ตอบ 61 ข้อที่ 5 ตอบ 90 ข้อที่ 6 ตอบ 10 ข้อที่ 7 ตอบ 56 ข้อที่ 8 ตอบ 27 ข้อที่ 9 ตอบ 5 ข้อที่ 10 ตอบ 21 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องจินตคณิตของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ